เอาเฮ้ย แล้วไอ้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะแยกกัน จะอยากใกล้ชิดอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไม่ต้องอยากใกล้ชิดกันมาก
ปรึกษาอะไรกันแยกเพศตัวเองไม่ออกไง จะให้คนข้างๆเช็คให้ไหมฮะ เร็ว
เร็ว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 
สมัยนี้แม่งยังมีแบบนี้อีกเหรอวะ
เอาน่ามึง ทำทำไปเถอะ
ให้เวลาสนุกมาทั้งวันแล้วจัดแถวแค่เนี้ยชักช้ายังวะแค่จัดแถวอะครับ
ของใคร
ผมถามว่าของใคร ตอบเร็วตอบ
ไม่มีใครยอมรับใช่ไหม
ผมจะไม่พูดเป็นครั้งที่สองนะ ดีงั้นลงไป
แล้วดิ
งงห่าอะไรวะลง
เอา
ช้าเหลือเกินนะ
ทัด ลงไปดิวะ ลงมา
ทำไมไม่ลงไป ผมสั่งให้คุณหันมาเหรอ หูหนวกไงลงไป คุณดูว่าเพื่อนคุณทำอะไรกันอยู่ แล้วทำไมคุณไม่ทำตามเพื่อน ถ้าอย่างนั้นคุณก็ยืนเฉยๆไปเรื่อยๆแล้วกัน ปล่อยให้เพื่อนคุณลำบากไป
จำเอาไว้ ถ้าน้องคนไหนทำผิด ทุกคนจะโดนทำโทษด้วยกันหมด เข้าใจไหม เอานับ นับ เอาลุก ไม่เป็นไร มีเรื่องต้องปรับปรุงอีกเยอะนะ แต่ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวผมอ่ะจะซ่อมพวกคุณเอง